ก็จะจบใน part ของปี 59 แล้วนะ ก็คือเนี่ยปี 59 ที่เป็นข้อสอบตรงนี้ก็จะออกมา 3 ข้อนะครับ มีการ cross ของทั้งหมดเลย เขาจะแยกเป็นการ cross ที่เป็น โครโมโซมร่างกาย แล้วก็การ cross ที่เป็นโครโมโซมเพศนะครับ ทีนี้เรามาดูของปี 60 คือครูเอาข้อสอบมาให้ดูหลายๆ ปีเนี่ยเพื่อต้องการจะบอกนักเรียนว่าข้อสอบแต่ละส่วนมันมักจะซ้ำกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าซ้ำกันทั้งหมดนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 7 นะครับ ตรงนี้บอกว่าข้อใดอธิบายกรรมวิธีของเทคโนโลยีชีวภาพไม่ถูกต้องนะครับ เทคโนโลยีชีวภาพนะ พันธุวิศวกรรม การนำยีนเรืองแสงของแบคทีเรียใส่ให้กับเซลล์ของหนู อันนี้สามารถทำได้นะครับ เราสามารถสร้างหนูเรืองแสงได้ นะครับ ข้อที่2นะครับ บอกว่าการผสมเทียมพันธุ์ปลาทับทิมโดย การผสมปลาทับทิมโดยไม่ต้องอาศัยการปฏิสนธิตามธรรมชาติ อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ปลาทับทิมก็คือปลานิลสีชมพู นะครับ เราสามารถรีด ไข่ออกมา แล้วก็รีดอสุจิของปลาตัวผู้ออกมา แล้วก็มาผสมกันในภาชนะด้านนอกนะครับ เขาจะเรียกว่าการผสมเทียมนะครับ การโคลน การนำนิวเคลียสของเซลล์ไข่สุนัขพันธุ์หนึ่งมาเลี้ยงให้แบ่งเซลล์เพิ่มมากขึ้นนะครับ ข้อนี้ผิดนะ การโคลนนะครับ
จำไม่ได้
ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ข้อที่3ไม่ใช่นะ การโคลนไม่ใช่การนำนิวเคลียสของเซลล์ไข่มาเพาะเลี้ยงนะครับ แต่ว่าการโคลนเนี่ยจะทำได้โดยการที่ไปเอาเซลล์ไข่มาก่อน เสร็จปุ๊บเราเอาโครโมโซมที่อยู่ในเซลล์ไข่ที่ได้รับการผสมแล้วเนี่ยเอาออก พอออกปุ๊บเราไปนำเอาโครโมโซมร่างกายนะครับ คือโครโมโซมร่างกายเลยมาใส่ในเซลล์ไข่อีกทีหนึ่งนะครับ นั่นคือการโคลนนะ การถ่ายฝากตัวอ่อนนำตัวอ่อนจากแม่วัวตัวหนึ่งไปใส่ให้กับมดลูกของ แม่วัวอีกตัวหนึ่งใช่นะครับ ข้อที่ผิดก็คือข้อ3นะครับ เดี๋ยวครูไปรับเพื่อนเข้าห้องก่อนได้ยินตึ้งหนึ่งอยู่ เอาไปแล้วนะครับ โอเค คือข้อสอบข้อนี้ที่ครูพูดเร็วเป็นเพราะว่าครูไม่ค่อยเน้นนะ เพราะว่าข้อสอบอันเนี้ยจะเป็นข้อสอบที่เขาเรียกว่าความรู้ความจำนะครับ คือถ้านักเรียนจำได้ก็จะตอบได้ ถ้าจำไม่ได้ก็ตอบไม่ได้นะครับ โอเคนะ ข้อนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันนะครับ ข้อถัดมานะครับ ข้อนี้นักเรียนเรียนมาตรงๆเลย นะครับ ทำไมครูถึงเน้นจังนะครับมาดูนะครับ ข้อที่10พิจารณาแผนภาพโครโมโซมของคนแล้วตอบคำถาม โครโมโซมในภาพเป็นเพศใด แสดงอาการใดของโรค ครูถามก่อนว่า รูปนี้เป็นเพศอะไร ติ๊กตอกคู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
ชายไหมคะ
ถ้าเราจะดูเพศเนี่ยเราดูที่โครโมโซมคู่ที่
23
เก่งมากหรือเราจะเรียกว่าเซ็กโครโมโซมใช่ไหมนักเรียนเห็นยังไงครับคู่ที่23มันเกิดอะไรขึ้นเป็นแบบ
X กับ X
เก่งมาก X กับ X แปลว่าตรงนี้คือเพศอะไร
เพศหญิงค่ะ
หญิงครับ
ดังนั้นข้ออื่นเราตัดทิ้งเลยที่เป็นเพศชายโอเคไหม ทีนี้ นักเรียนลองหาซิว่าคู่ไหนผิดปกติ
15เอ้ย
คู่ที่21
21 เก่งมากอันอื่นมันเป็นคู่หมดเลยเห็นไหมนี่
21 ครับ
เป็นคู่หมดเลยแต่มี21มันเป็นไง มันเกินมา1แท่งถ้ามีโครโมโซมเกินมา1แท่งเราจะเรียกโรคนั้นว่ากลุ่มอาการดาวหรือทาลัสซีเมีย คู่ที่11 เกินมาจำได้ไหมเนี่ย
ดาวครับ
จำได้ค่ะ
ชื่ออะไรนะกลุ่มอาการอะไรนะ
ดาวมั้งครับ
ดาวบังคับถูกต้องครับไม่บังคับหรอกถูกแล้วนะครับแสดงว่ายังพอคุ้นๆอยู่นะครับโครโมโซมเกินมาคู่ที่21เนี่ยนะครับก็คือกลุ่มอาการดาวนะครับส่วนทาลัสซีเมียนั้นเป็นความผิดปกติของยีนนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ ก็จะ ออกประมาณนี้ นะครับถือว่าง่ายนะข้อสอบข้อนี้นะครับถือว่าง่ายนะกลุ่มอาการดาว นักเรียนก็ดูอันดับแรกดูว่าเป็นเพศอะไรถ้าเราจะรู้ว่าเพศอะไรนักเรียน เล็งมาที่คู่23บางคนอาจจะสงสัยมันดูยังไงว่า XX นะครับคือมันไม่เป็น X ให้นักเรียนดูชัดๆหรอกแต่ว่าถ้าเป็นเพศชายสิ่งที่นักเรียนจะสังเกตได้ก็คือมันจะมีโครโมโซมแท่งหนึ่งที่เป็นแท่งใหญ่แล้วก็อีกอันนึงเป็นแท่งเล็กๆหมายความว่ามันไม่เท่ากัน นักเรียนก็ตอบได้เลยว่าอันนั้นคือโครโมโซมเพศชาย นะครับไม่แน่ปีหน้าเขาอาจจะเปลี่ยนตรงนี้จากเพศหญิงเป็นเพศชายก็ได้ เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปกันนะครับข้อนี้ไม่ยากนะ ข้อนี้11อ้าวเด้งเด้งเด้ง ข้อ11นะครับข้อนี้บอกว่าข้อใดไม่เป็นการใช้เทคโนโลยีชีวภาพเพื่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ไม่นะไม่นะครับครูบอกเลยนะข้อสอบที่ เป็นมาตรฐานเวลาเธอไปสอบแข่งขันเนี่ยเธอจะเจอข้อสอบที่ เขาจะไม่ถามนะว่า ถูกทุกข้ออะไรแบบนี้ ส่วนมากจะไม่เจอเลยนะครับข้อสอบที่เป็นมาตรฐานที่เธอไปสอบข้างนอก แต่ข้อสอบที่เธอจะเจอคือเขาจะถามหาข้อที่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมือนเพื่อนอะไรแบบนี้เขาจะถามทำไมเขาถึงชอบออกข้อสอบ ในการออกลักษณะนี้เป็นเพราะว่านักเรียนจะต้องอ่านทุกข้อทุกช้อย นะครับมันเป็นการบังคับให้อ่านนะครับดังนั้นเขาจะชอบออกมากคนที่ออกข้อสอบ ทั่วไปนะครับทีนี้มาดู เช่นข้อนี้ถามว่าข้อใดไม่เป็นเทคโนโลยีชีวภาพนะ การขยายพันธุ์ ไม้ผลเศรษฐกิจด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เป็นนะครับตรงนี้การผลิตจุลินทรีย์ดัดแปลงพันธุกรรมเพื่อใช้บำบัดน้ำเสียนี้ก็เป็นนะครับการสังเคราะห์เส้นใยผ้าจากปิโตรเลียมอันนี้ไม่ใช่นะครับการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลด้วยการตรวจ DNA อันนี้ใช่นะครับดังนั้นข้อที่มันไม่ใช่เลยก็คือข้อ3ถามว่าทำไมครูถึงตัดสินใจได้เร็วขนาดนี้
ปิโตรเลียมมันไม่ใช่
ปิโตรเลียม
คำว่ามันจะมีสองคำนักเรียนคำว่าชีวภาพนี่หมายถึงชีวิต ข้อ1การขยายพันธุ์ไม้ผลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตจุลินทรีย์เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตมีข้อเดียวที่เป็นเส้นใยผ้าจากปิโตรเลียมไม่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต มันจะมีอีกคำหนึ่งเขามักจะถาม พร้อมกันเสมอนะครับถ้าไม่ถามเทคโนโลยีชีวภาพเขาก็จะถามเทคโนโล ยีกายภาพ คำว่ากายภาพเนี่ยจะต่างกับ ชีวภาพก็คือถ้าพูดถึงกายภาพเมื่อไหร่ก็คือไม่มีชีวิต นะครับนี่คือข้อแตกต่าง นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกเป็นคุณหมอในการ สอบประวัติคนไข้นะครับทีนี้ ปีนี้ถามเกี่ยวกับเรื่องโรคนะครับเป็นส่วนใหญ่นะ ถามเกี่ยวกับเรื่องโรค ข้อนี้43บอกว่า พิจารณาอาการของโรคต่อไปนี้แล้วตอบคำถามนะครับ อาการตาชี้ขึ้นลิ้นจุกปากดั้งจมูกแบนนิ้วมือสั้นป้อมพัฒนาการทางสมองช้า นักเรียนพอจะรู้ไหมเป็นโรคพันธุกรรมอะไร อะไรนะ
ดาวบ้างครับ
เก่งมากครับจำได้ไหมที่ครูสอนครูเคยสอนว่ากลุ่มอาการดาวคู่ที่21ลักษณะอาการที่ปรากฏชัดคือส่วนมากจะเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับการที่มันสั้นๆนะครับครูเคยสอนว่ามันสั้นๆนะครับ มีอะไรบ้างสั้นนี่ไงมีลิ้นจุกปากคำว่าลิ้นจุกปากก็คือลิ้นมันสั้นจุกเข้าไปในปากดั้งจมูกแบนนะครับนิ้วมือสั้นป้อมอันนี้ชัดเจน พัฒนาการทางสมองช้าคือกลุ่มอาการดาวนะครับ อาการดาวเนาะในนี้เขาเขียนว่าอาการ ดาว นะครับ ทีนี้อาการที่2อาการซีดตาเหลืองผิวหนังคล้ำร่างกายเจริญเติบโตช้ากว่าปกติ นะครับ ให้เดานี่2โรคนี่ถ้าเราไม่รู้วิธีการทำข้อสอบถ้าไม่รู้ไปดูช้อยนะครับโรคอะไร
ธาลัสซีเมียค่ะ
ทาลัสซีเมียนะครับหรือว่าเลือดจางนะครับทาลัส ซีเมีย นะครับตรงนี้นะต่อไปภาวะตาบอดสีเห็นสีแดงสีเขียวหรือสีน้ำเงินต่างไปจากคนปกติอันนี้เราทราบอยู่แล้วว่าคือตาบอดสี นะครับบอกมาตรงๆเลย ทีนี้มาดูนะครับเขาถามหา ในนี้มีข้อถูกอยู่2ข้อ ข้อสรุปเกี่ยวกับอาการทั้ง3ได้ถูกต้องเดี๋ยวครูย่อลงก่อนจะได้เห็นพร้อมกันเลย อาการที่1เป็นอาการป่วยของกลุ่มอาการดาววรรคแรกถูกไหม ถูกนะ มีความผิดปกติบนโครโมโซมร่างกายโครโมโซมร่างกายคือคู่ที่1ถึง22กลุ่มอาการดาวผิดปกติคู่ที่เท่าไหร่ คู่ที่เท่าไหร่
23ค่ะ
20เงียบเงียบ คู่ที่เท่าไหร่ข้อนี้
ฮะ
เอาไปไหนแล้ว นี่ เขาก็จะถามย้ำอยู่ตรงนี้แหละเห็นไหมคู่ที่เท่าไหร่ผิดปกติ
21
21ครับ
21นะครับก็จะเห็นว่าอันนี้ก็คือผิดปกติของคู่ที่21ซึ่งคือโครโมโซมร่างกายดังนั้นข้อนี้ถูกไหม ข้อนี้ ถูกต้องนะครับ เนี่ยนะประโยคแรกบอกว่าอาการที่1คือกลุ่มอาการดาวนี่เราวิเคราะห์ออกมาแล้วว่ามันคือกลุ่มอาการดาวความผิดปกติของโครโมโซมร่างกายก็ถูกผิดปกติโครโมโซมร่างกายคู่ที่21ที่จากเดิมมี2แท่งดันกลายเป็น3แท่ง โอเคนะครับต่อไปนะครับ อาการที่2เป็นกลุ่มอาการของทาลัสซีเมียวรรคแรกนี่ถูกนะ มีความผิดปกติที่ยีนบนโครโมโซมเพศ อันเนี้ยผิด
ไม่ใช่ครับ
ที่คำว่า
โครโมโซมเพศ
เก่งมากเพราะว่าทาลัสซีเมียมันอยู่บนโครโมโซม
ร่างกาย
ร่างกายถูกต้องนะครับต่อไปอาการที่3เป็นอาการของโรคตาบอดสีวรรคแรกนี่ถูกนะครับที่มีความผิดปกติที่ยีนบนโครโมโซมเพศชายเท่านั้น
ร่างกาย
ถูกหรือผิด
ผิดครับ
ผิดค่ะ
ผิดเพราะว่า
เพศใจเท่านั้น
มัน
มันได้สองเพศครับ
เกิดได้ทั้งสองเพศ
ไปดูนะตาบอดสีครูเฉลยมาให้แล้วนะเมื่อกี้รอบหนึ่ง เนี่ยนักเรียนเห็นไหมยีนตาบอดสีตรงนี้ใช่ไหม มันจะอยู่บนโครโมโซมอะไรเท่านั้น โครโมโซม
เพศหญิงโครโมโซม X ค่ะ
เก่งมากมันจะอยู่บนโครโมโซม X เท่านั้นเห็นไหมอยู่เฉพาะโครโมโซม X อยู่บนโครโมโซม X เท่านั้นครูเคยบอกไปแล้วนะว่ายีนมันจะอยู่เฉพาะบนโครโมโซม X จะไม่อยู่บนโครโมโซม Y ซึ่งถ้าอยู่บนโครโมโซม X นั่นก็หมายถึงเราต้องเปลี่ยนตรงนี้จากคำว่าชายเป็นหญิง เคลียร์นะข้อนี้เลยผิดนะครับผิดตรงนี้นะ ต่อไปข้อที่4อาการที่1คือกลุ่มอาการดาวนี่เป็นความผิดปกติของโครโมโซมเพศชายและเพศหญิง ถูกไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เพราะโครโมโซม กลุ่มอาการดาวผิดปกติบนโครโมโซมเพศไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
ไม่มันอยู่บนโครโมโซมร่างกายคือคู่ที่1ถึง22นะครับหวังว่านักเรียนจะเคลียร์นะต่อไปข้อที่5นะครับอาการที่2อาการที่2คืออะไรคือทาลัสซีเมียนะเป็นความผิดปกติบนยีนบนโครโมโซมร่างกายทั้งเพศชายและเพศหญิง ใช่ไหมอยู่บนโครโมโซมร่างกายใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ทั้งเพศชายและเพศหญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ดังนั้นข้อนี้
ถูก
น่าจะถูกใช่ไหมเดี๋ยวครูลองพิจารณา5กับ6นะอาการที่3คือตาบอดสีนะเป็นความผิดปกติบนโครโมโซมเพศชายและเพศหญิง ข้อ5กับข้อ6ถ้าให้ตอบเธอจะตอบข้อไหน
ข้อห้าค่ะ
ข้อ5แล้วครูถามหน่อยข้อ6ผิดเพราะอะไร
เพราะยีนมันอยู่ที่โครโมโซม X ค่ะ
โอ้โหเก่งมากนะครับตบมือให้รัวๆเลยนะครับ เสียดายไม่มีเอฟเฟกต์นะครับวันนี้ยังไม่ได้เตรียมเอฟเฟกต์มานะครับดีมากนะครับสิ่งที่ครูจะบอกนักเรียนก็คือเวลาเราไปทำข้อสอบโอเน็ตเนี่ยข้อสอบกระดาษที่เขาแจกมามันเป็นของนักเรียน สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือขีดเหมือนครูเลยนะนักเรียนขีดมันลงไปส่วนไหนที่มันจะช่วยทำให้เราเข้าใจได้นักเรียนขีดลงไปเลยเขาไม่ได้ว่านะครับแล้วนักเรียนค่อยๆตัด choice ไปเรื่อยตัด choice ไปเรื่อยแล้วนักเรียนจะได้คำตอบที่ถูกที่สุด อย่างเช่นข้อ5เนี่ยครูรู้อยู่แล้วว่ามันตอบข้อ5แต่ทำไมครูถึงถามข้อ6ก่อนเพื่อที่จะยืนยันคำตอบของข้อ5อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเช็ค choice ไม่ให้เกิดการเราเผลอเลยนะครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ประสบความสำเร็จมากนะครับเวลาที่ไปสอบถ้าเธอทำข้อสอบจนกระทั่งวิเคราะห์ choice แล้วตอบได้ว่ามันผิดเพราะอะไร ครูเชื่อว่าออกมาเราไม่ต้องไปดูผลสอบครับเราจะรู้อยู่แล้วว่าเราสอบได้คะแนนเท่าไหร่ นะครับอย่างเช่นเวลาครูไปสอบเนี่ยครูจะนับเลยนะครับว่าครูสอบได้กี่คะแนนทำไมครูถึงรู้ว่าครูสอบได้กี่คะแนนเป็นเพราะว่าครูตัดช้อยแล้วก็ครูบอกได้แล้วว่าข้อนี้มันถูกมันผิดเพราะอะไร นะครับ อันนี้สำคัญนะครูก็เคยสอบไม่ได้จนกระทั่งมาก็พอมีความรู้ไปสอบได้แล้วครูก็อยากถ่ายทอดส่วนนี้ให้นักเรียนว่าถ้านักเรียนอยากสอบได้อยากแข่งได้นักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ได้ประมาณไหนก็คือประมาณนี้แหละที่ครูกำลังสอนนักเรียนอยู่นะครับ ก็สู้ๆนะครับแล้วก็ฝึกทำบ่อยๆเดี๋ยวก็ทำได้นะครับ ก็จะจบไปแล้วอีก1ปีอันนี้เป็นของปี60